น้อมกราบแทบ ท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
สาธุครับท่านพิกุลสริยาผู้บรรลุธรรมในระดับ อินทรีย์ภาวนาสุดแบบอริยะนะครับ วันนี้ก็จะมาสนทนาธรรมกันเนาะ เรื่องของพระสูตรของพระองค์ที่ ชื่อว่าสีติสูตร นะสีติสูตร ซึ่งอยู่ในระบบของการข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม นะครับ ที่ยกไว้นะครับ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการ ย่อมเป็นผู้ไม่ควร เพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งความเป็น ผู้เย็นนะหมายถึงความ ซึ่งเป็นความเป็นผู้เย็นอย่างยิ่งในธรรมหกประการเป็นไฉน นั่นก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม ท่านเข้าใจว่าไงครับ
สาธุค่ะท่านอาจารย์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่ควรข่มจิตในสมัยที่ข่ม
ไม่ประคองจิตในสมัยที่ควรประคองแล้วก็
ก็เหมือน
ไม่ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง ไม่วางเฉยจิตในสมัยที่ควรวางเฉย เป็นผู้น้อมไปในธรรมเลวและเป็นผู้ ยินดียิ่งในสักยะท่านลองอธิบายโดยรวมเนาะ ที่ท่านเข้าใจ
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ที่เมตตาข้าพเจ้าค่ะ ก็ในสมัยล่าเริง ก็เหมือน
ต้องข่มจิตกันเนาะ
สาธุค่ะ ข่มจิต
ย่อมไม่ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม
ตั้งแต่ข้าพเจ้าได้มา เข้ามาปฏิบัติเข้ามาเดินมรรค ตอนแรกๆมาเดินมรรค ก็ข่มจิต โดยการปฏิบัติเพื่อความอยาก ได้ อยากเดินมรรคให้บรรลุเร็วๆอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์มีข่มค่ะท่านอาจารย์ แต่ แล้วก็ ข้างนอก ที่ยังไม่ได้มาเดินมรรค ก็ข่มจิตเพื่อ ทำอะไรก็หวังอยากได้ผลกลับมาเยอะๆ ทีนี้พอมาเดินมรรคก็อยากบรรลุเร็วๆก็มีการข่มจิตค่ะท่านอาจารย์ แต่ณปัจจุบันนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วก็คือไม่ได้ข่ม ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
ไม่ประคองจิตในสมัยที่ควรประคอง
สาธุค่ะ ก็เหมือนแบบ ปฏิบัติแล้ว ไม่รู้ว่า จะประคองไปทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ก็เข้าใจว่าการไม่ประคอง ที่ข้าพเจ้าปฏิบัติ ไม่ประคองจิตไว้ ก็ปฏิบัติไปไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจประคองไว้อย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ก็คือ สิ่งที่ ไม่ได้ประคองไว้ก็มีการเข้าการทำการความผิด ไม่ได้ประคองไว้ ปฏิบัติไปก็ผิด เพราะว่าไม่ได้ประคองไว้ค่ะท่านอาจารย์บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วค่ะท่านอาจารย์ พอได้มาเดินมรรคมารู้แล้วก็
จ้า
ปฏิบัติ
เดี๋ยวให้
สาธุค่ะท่านอาจารย์ก็ประคอง จิตไว้ในส่วนที่ ในพระธรรมวินัยที่ข้าพเจ้าเดินมรรคนี้ค่ะท่านอาจารย์สาธุ
ไม่วางเฉยจิตในสมัยที่ควรวางเฉย
ไม่วางเฉยในสมัยที่ไม่ควรวางเฉย
ไม่ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ ควรให้ร่าเริง
แต่ก่อน ก็ ล่าเริงในการปฏิบัติเอา มีล่าเริงก่อนใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ร่าเริง
ไม่ใช่ค่ะท่านอาจารย์ ก็อยู่ข้างนอก ยังไม่ได้ เข้ามาในพระธรรมวินัยนี้ ก็มีล่าเริงในการ เที่ยวไปโน่นไปนี่ สนเสเฮฮามีความล่าเริง แต่พอมาปฏิบัติธรรม มารู้จักไม่ล่าเริงค่ะท่านอาจารย์ เหมือนกับ พอได้มาปฏิบัติ มีความทุกข์ไม่ล่าเริง แต่บัดนี้ กลับกันแล้วค่ะท่านอาจารย์ก็เหมือนกับ ตอนแรกข้าพเจ้ายังไม่ได้มาปฏิบัติ ก็มีล่าเริงกับการเที่ยวการสนุก สร้าง บาปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรอย่างเงี้ยมีความล่าเริง แต่กลับมาปฏิบัติกลับไม่ล่าเริง แต่ทีนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วค่ะท่านอาจารย์พอได้มาปฏิบัติ รู้ในธรรมวินัยแล้ว ก็กลับล่าเริงในอยู่ในสมาธิค่ะท่านอาจารย์ สาธุค่ะ
กับสาธุครับ ไม่วางเฉยในจิต ไม่วางเฉยจิตในสมัยที่ควรวางเฉย
สาธุ ข้าพเจ้าไม่วางเฉยค่ะท่านอาจารย์ ก็ ยึดทุกสิ่งทุกอย่าง หนึ่งก็ข้างนอกก็มีความ โลภมากอยากได้โน่นอยากได้นี่แม้กระทั่งการทำบุญ ก็อธิษฐานอยากได้รวยๆเหมือนกับทาน20 บาทก็อยากได้200 ล้าน20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ ไม่วางเฉยค่ะ ขนาด มาปฏิบัติตอนแรกก็ ถ้าปฏิบัติแล้วต้องรวยต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่วางเฉยค่ะท่านอาจารย์บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ชัดแล้วค่ะท่านอาจารย์พอมาปฏิบัติ ยิ่ง ต้องวางเฉยไม่ยึดไม่ติดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะท่านอาจารย์วางเฉยค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
แล้วก็เป็นผู้น้อมไปในธรรมเลว และเป็นผู้ยินดียิ่งในสักยะ
สาธุค่ะ น้อมไป ในธรรมเลว ข้าพเจ้า ไม่รู้แน่ชัดข้าพเจ้าก็ ในธรรมเลวก็ แต่ก่อนข้าพเจ้าก็เข้าใจว่า สิ่งที่ ปฏิบัติเที่ยวไปไหว้ไปขอไปบนบานศาลกล่าวข้าพเจ้าก็นึกว่าเป็นดีเป็นเลิศค่ะท่านอาจารย์ ก็ ไปไหว้ไปขอบนบานขอให้ได้นั่นได้นี้ข้าพเจ้าก็คิดว่าเป็นธรรมดีค่ะท่านอาจารย์ แต่บัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไม่ยึดติดตรงนั้นแล้ว ก็ตรงนั้นก็เป็น ธรรมเลว ในขณะที่ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
สาธุค่ะ
เป็นผู้ยินดียิ่งในสักยะ
สาธุค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ยินดีแล้วค่ะท่านอาจารย์ ไม่ยินดีในสักยะทิฏฐิแล้วค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
เอาละสาธุทีนี้เราก็จะอธิบายตามธรรมเนาะ ที่ผมทรงตรัสไว้ในธรรม6ประการนี้แหละ
สาธุ
สีติสูตร นะครับ ก็จะมีสองนัยยะ นะครับเราก็จะอธิบายรวมเป็นนัยยะเดียวเลย นะครับ ก็คือที่พระองค์ทรงตรัสภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ข่มจิต ในสมัยที่ควรข่ม เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาเดินมรรค ในระบบพระองค์ ก็ต้องเปิดประตูไม่ทำ จากผู้นำจิตหรือสัตบุรุษก่อน นะผู้ที่ให้ตำแหน่งเป็นครู นะครับสาผมจารี เมื่อได้เปิดธรรมแล้วเนี่ยก็จะถูกต้องตามระบบ ก็จะเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องแล้วก็สัพปริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ นั้นจึงมีการเดินมรรค วิธีสี่องค์ธรรม นะด้วยการดับผัสสะ นะครับด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมเต็มรอบแห่งการเจริญจนกระทั่งเป็นผู้ชำนาญในจิต นะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ พอท่านเดินมรรค เต็มรอบแห่งการเจริญก็ทำให้รู้สึกกายเบาไหม
กายเบา
กายเบาจิตเบา
จิตเบาค่ะท่านอาจารย์สาธุ
ก็จะ ไม่เข้าสู่ระบบการที่เราไปเพ่งหรือไปมีตัวตนถูกไหม หรือไปยึดไปติดในความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะในความเป็นปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำไหลไปสู่ธรรมใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะสาธุ ใช่แล้วค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
เมื่อปฏิบัติปุ๊บธรรมจะไหลไปสู่ธรรมนั่นคือถูกต้องแล้วนั่นคือนิโรธนัยยะที่หนึ่งก็จะเกิดอะไรจิตควรแก่การงานจิตอ่อน จิตสูงจิตที่นิวรณ์ห้าหลักจิตที่เลื่อมใสแล้ว ในธรรมพระองค์จึงเรียกว่าอุเบกขาปาโมทย์นั่นคือนัยยะที่หนึ่ง ก็จะไหลไปสู่ธรรมเกิดสุขเวทนาทุกข์เวทนาทุกข์สุข นะถ้าเข้าสู่ระบบนัยยะที่สองก็คือจิตแท้จิตดั้งเดิม นะครับแล้วก็ไหลไปสู่ธรรมเข้าสู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะ ในนัยยะที่สองก็เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์จนกระทั่งเขาอยู่ในระบบ จึงทำให้เกิด โลมสาสะปัสสาสะดับแล้วเข้าสู่นัยยะที่สามซึ่งเรียกว่าทุกขมินีปฏิปทาทางดำเนินให้ถึงการดับทุกข์โดยไม่มีเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตรงนี้หัวใจหลักก็คือทำถูกต้อง ตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปด เข้าสู่ในองค์โพธิปักขิยธรรม ทางระบบ นะครับ จึงทำให้เกิดธรรมไหลไปสู่ธรรมท่านข่มจิตป่ะตอนธรรมไหลไปสู่ธรรม
ไม่ได้ข่มค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
พระองค์จึงตรัสว่า ย่อมไม่ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม ไม่ข่มจิต
สาธุค่ะ
ในสมัยที่ควรข่มก็คือว่าเวลาธรรมไหลไปสู่ธรรมท่านก็ไม่ได้ข่มจิต แต่พระองค์ก็กล่าวท้ายว่าในสมัยที่ควรข่มซึ่งเป็นธรรมเลวของธรรมชาวบ้านเป็นธรรมที่คนไม่รู้จักุ
สาธ
ก็จะไปข่มจะไปบังคับจิตณขณะเดินมรรคณขณะปฏิบัติเพราะเกิดความอยากใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก็คือไม่ข่มจิต ธรรมจะไหลไปสู่ธรรมได้ แต่ถ้าท่านไปบังคับจิตอยากดูอยากรู้อยากเห็นตามรู้ตามรู้ตามเห็นคือการข่ม ใช่ไหมพระองค์จึงตรัสว่าไม่ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม คือในสมัยที่ท่านกำลังเดินมรรคขณะที่ท่านกำลังมรรคไม่ให้ข่มจิต แต่คนไม่รู้ก็คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องข่มจิตต้องบังคับจิต ในขณะที่กำลังข่มก็คือสมัยที่ควรข่ม แต่ไม่ต้องข่ม เห็นป่ะ พระองค์จะตัดไว้ย้อนแย้งกัน ไม่ให้ไปข่มจิตเข้าใจตรงนี้ยัง ในสมัยที่ควรข่ม
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
ก็คือสมัยที่ท่านกำลังเดินมรรคเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเดินมรรคต้องบังคับจิต บังคับไม่ได้จิตเป็นธรรมชาติ บังคับได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
เห็นไหมครับก็จึงไม่ให้ข่มจิตในสมัยที่ควรข่มก็คือสภาวะที่จะไปข่มจะไปบังคับเขา ห้าม ข่มห้ามบังคับก็คือในยัตจริงๆก็คือไม่ต้องบังคับจิต ไม่ต้องข่มจิตปล่อยตามธรรมชาติแต่ด้วยอะไรมรรควิธีสี่องค์ธรรม เต็มรอบแห่งการเจริญ ทำให้เกิดกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบาย และนั่นคือนัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองนัยยะที่สาม ธรรมจะไหลไปสู่ธรรม ท่านจะต้องไปทราบชัดรู้ชัดในอะไร เวทนาสาม ไปทราบชัดรู้ชัดในวิตก ว่าเขาจะส่งจิตออกเมื่อไหร่ ท่านต้องรู้ต้องดับทันที แต่ไปทราบชัดรู้ชัดในองค์ปัญญา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่สามารถไปข่มได้ถ้าท่านไปข่มแล้วพังเลย นะครับข้อต่อมาพระองค์จึงตรัสว่าไม่ประคองจิตในสมัยที่ ควรประคอง เห็นไหมครับเพราะนั้น ท่านต้องไปประคองไหมในเมื่อธรรมไหลไปสู่ธรรม
ไม่ได้ประคองค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมพวกนี้ตรัสว่า ไม่ เลยไม่ประคองจิตในสมัยที่ควรประคอง ก็คือท่านปล่อยไปตามสภาวะเขาก็จะทำไหลไปสู่ธรรมเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คนที่ไม่ได้เข้ามาเดินมรรคไม่ได้ปฏิบัติตรงนี้ก็จะพยายามประคองจิตประคองความเพียรเพื่อให้เขาอยู่ในตามที่ตัวเองต้องการก็คือบังคับจิตไหม
บังคับจิตค่ะ
เข้าใจหรือยังตรงนี้
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
นะครับต่อไปนัยยะต่อไปไม่ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง ก็คือเมื่อธรรมไหลไปสู่ธรรม เขาจะเกิดสุขเวทนา ชอบไหม
ชอบค่ะท่านอาจารย์
ชอบเพราะฉะนั้นตรงนี้จิตจะร่าเริงใช่ไหมเพราะมันสบายอ่ะ
ใช่ค่ะ
นั่ง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็นั่งได้สมาธิอย่างนี้ ก็คือไม่ให้ไป ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง เพราะนั้นพอไปยังจิตให้ร่าเริงไปชอบปุ๊บพอเกิดทุกเวทนาเป็นไง ชอบไหม
ไม่ชอบค่ะท่าน
ปวดอยากออกก่อนเวลาแล้วไม่อยากอยู่แล้วเกิดอทุกขมสุขไม่ชอบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะนั้นจึงไม่มีสัมปชัญญะไม่มีสติพระองค์จึง รับสั่งไม่ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริงเพราะนั้นธรรมไหลไปสู่ธรรมเขาจะร่าเริงเขาจะไม่แยแสจะไม่สนใจไม่อะไรแต่มีสัมปชัญญะมีสติ เห็นไหม รู้เท่าทันกิเลสในอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เห็นไหมจึงไปทราบชัดรู้ชัดด้วยการเพ่งในความเป็นธาตุในความเป็นอายตนะในความเป็นปฏิจจสมุปบาท ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเขาก็จะไม่ต้องไปทำให้เขาล่าเริงเขาไปตามเขาเองอยู่แล้วจึงไม่ไปแยแสไปสนใจในทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งอทุกขมสุขเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นธรรมจึงไหลต่อไปไปไหนไม่วางเฉยในจิตที่ควรวางเฉย เพราะนั้นเขาจึงจะเกิดอะไรอุเบกขาเมื่อธรรมไหลไปสู่ธรรม ท่านก็ไม่ต้องไปบังคับให้เขาวางเฉยหรือไม่วางเฉยเลยเขาวางเขาเอง ถูกไหมล่ะ ทั้งภายในและภายนอก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาจะไหลมาสู่นัยยะที่หนึ่งนัยยะที่สองนัยยะที่สามของนิโรธหมดเลย ถูกต้องไหม
สาธุค่ะถูกแล้วค่ะท่านอาจารย์
ตรงไหมตรงอาการจิตไหม
ตรงค่ะท่านอาจารย์
เหมือนที่ท่านเข้าใจไหม
สาธุค่ะใช่แล้วค่ะข้าพเจ้าก็พูดไม่ผิด
เข้าใจยัง ทำชั้นลึก เพราะฉะนั้นอีกสองข้อที่เหลือคืออะไรเป็นผู้น้อมไปในธรรมเลวนี่คือทำผิดไงพระองค์จึงตรัสว่าเป็นผู้น้อมไปในธรรมเลว ที่ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระองค์ตรัส นั่นคือธรรมเลวเป็นกิจชาวบ้าน เป็นธรรมที่ห้ามไม่ให้ทำ แต่ไปน้อมไปแล้วไงชอบไงเชื่อไงต้องการไง ต้องการให้เขาเกิดปากอุเบกขาต้องการให้เขาล่าเริง แล้วก็จะอยากประคองจิตแล้วก็ไปบังคับจิตข่มจิตเห็นไหมอย่างเพราะฉะนั้น ข้อสุดท้ายที่พระองค์ทรงตรัสเป็นผู้ยินดียิ่ง หรือว่าเป็นผู้ไม่ยินดี เป็นผู้ที่ ยินดียิ่งในสักกายะมันเกิดตัวตนแล้ว
เกิดตัวตนสาธุ
เพราะไปเฝ้าดูจ้องดูตามรู้ตามเห็นในลม ในการเดินมรรค จึงเกิดตัวตนใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
เป๊ะไหมทำพระองค์
เป๊ะค่ะ
รู้ยัง
สาธุค่ะ
เห็นไหมเข้าใจไหม
ไม่ยึดติดเอาออกเลยค่ะ
เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมของง่ายๆทำมันยากหมด
สาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมาเข้าใจตามที่พระองค์ทรงตรัสถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านก็จะไม่รู้ นะครับ รวมไหมอย่างนี้สีตีสูตร
ชัวร์ค่ะท่าน
ตามนัยยะที่พระองค์ทรงตรัส เพราะฉะนั้น นัยยะต่างๆที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในธรรมอุปการเนี่ย จึงมีผลมาก เพราะนั้นพระองค์จึงตรัส ที่เป็นส่วนสอดคล้องกันก็คืออะไร สุสะสูสาสู ก็คือเหตุที่จะเป็นพระอริยะได้ก็ต้องมี6ประการเช่นกัน เพราะฉะนั้นในธรรมวินัยที่พระองค์ทรง ตถาคตทรงประกาศแล้วอันผู้อื่นแสดงอยู่ ก็ไม่ฟังด้วยดี เห็นไหมขณะที่ครูบาอาจารย์โทรไปเพราะเราจะติดต่อกันทางโทรศัพท์หมด คุยกันทางโทรศัพท์ แต่ไปทำกิจอื่น ไม่ได้สนใจเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว
สาธุค่ะ
ก็จะเกิดการปรามาสหรือเกิดสภาวะที่มรรคไม่สว่าง เห็นปะ ยกเว้นท่านมีกิจการงานหรืออาชีพที่มันจำเป็นอยู่ณขณะนั้น ก็ไม่เป็นไร นะครับตรงนี้ก็ขอเวลาครูบาอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งจะทำอะไรก็ว่ากันหรือเดี๋ยวค่อยรับทำข้าพเจ้าไม่สะดวก ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นพระองค์ยังตรัสว่าไม่เงี่ยโสตลงฟัง เห็นป่ะเพราะฉะนั้นถึงเงี่ยโสตมันก็ฟังแล้วไม่มีสมาธิไม่มีสมาธิ จะไปฟังรู้เรื่องอะไรอ่ะ ก็ทำงานอื่นไปด้วยอ่ะ ถูกไหม
ใช่ค่ะนี่ถูกเลยค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
ไม่เข้าไปตั้งจิต เพื่อรู้ทั่วถึง ก็คือไม่ได้กำหนดสมาธิ เมื่อท่านไม่กำหนดสมาธิฌานก็ไม่ปรากฏญาณก็ไม่ปรากฏ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัส อย่าเหินห่างจากฌาน เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ฌาน ผู้ที่ทรงฌาน กลับไม่ได้ทำแล้ว เห็นไหมจึงเหินห่างจากฌาน เห็นไหมเพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้เข้ามาตั้งจิตเพื่อให้รู้ทั่วถึงท่านไม่ไปเข้าไปตั้งจิตก็จะไม่รู้ทั่วถึง
สาธุ
ก็คือไม่ได้ดับผัสสะ เห็นไหมครับด้วยมรรควิธีสี่ของธรรมเพราะฉะนั้นจึงถือเอาแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ในการเดินมรรค ไม่เป็นประโยชน์ที่จะเข้าอมตะธรรม ไปเอาประโยชน์ของปุถุชน ใช่ไหมยกเว้นว่าท่านทำมาหากินซึ่งมันมีความจำเป็นก็ไม่เป็นไรก็เคลื่อนเวลาผ่านเวลา เวลานี้ข้าพเจ้ายังไม่พร้อมขออนุญาตเดี๋ยวข้าพเจ้าพร้อมแล้วข้าพเจ้าโทรมา หรือว่า ขอเวลาท่านอาจารย์ขอเป็น คิวต่อไป ก็ได้คุยกันจะได้มีประโยชน์แล้วก็พอต่อไปพวกก็จึงตรัสว่าทิ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็ในเมื่อท่านไม่ได้รับธรรมท่านก็อดได้อมตะธรรมนี่คือการทิ้งสิ่งที่มีประโยชน์ ครูบาอาจารย์บอกไปก็ไม่รู้เรื่อง ก็ไปทำอย่างอื่นอยู่
สาธุค่ะ
ถูกไหม เพราะนั้น
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
จึงเป็นผู้ที่ประกอบด้วยขันติที่ไม่สมควร เห็นไหมไม่สมควรเลย เป็นการทนฟังนะเนี่ย
สาธุค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจฟังทนฟังให้มันหมดเวลาไป ตัวเองก็นั่งกระดิกเท้ามั่ง ดูทีวีมั่งกินข้าวบ้าง ทำงานอื่นไปบ้างเป็นกิจเลวเป็นกิจ ที่ไม่สมควร
สาธุค่ะไม่ได้
นะครับ จึงเป็นผู้ที่ไม่สมควรที่จะแม้ฟังพระสัทธรรมอยู่ก็เป็นผู้ที่
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถที่จะก้าวลงสู่ความแน่นอน ที่จะไปบรรลุธรรมในกุศลธรรมที่ดีที่พระองค์ทรงตรัสได้ เห็นไหมเพราะนั้นต้องทำให้ถูกต้องเข้าใจยัง นี่ก็คือเนื้อความของ
สาธุค่ะ
เส้นทางนะเป็นเหตุที่จะเป็นพระอริยะก็คือ สุสะสูสาสูตร เข้าใจไหมธรรมนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้น
เห็น
จะมาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้พระองค์จึงตรัสไว้อะไรพัพพสูตร ผู้มีปัญญาก้าวลงสู่ พระอริยะ พระองค์จึงตรัสไว้อะไรเป็นผู้ประกอบด้วยความเป็นผู้มีกรรมเป็นเครื่องกั้น จะมาบอกว่าฉันมีกรรมกรรมเยอะข้าพเจ้ากรรมเยอะก็พระองค์ก็ตรัสแล้ว ทุกคนมีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลกรรมนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรมหมดจะมาบอกว่าฉันกรรมเยอะกรรมน้อยไม่ได้ มาอ้างเรื่องกรรมไม่ได้ เอากรรมมาเป็นเครื่องกั้นตัวเองมันก็เดินมรรคไม่ได้ ถูกไหม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีวิบากเป็นผู้มีวิบากเป็นเครื่องกั้นเอาวิบากมากั้นตัวเองได้ไง ใช่ไหม
สาธุค่ะ
ว่าโอ้มีกรรมเยอะเนี่ยได้รับผลของกรรมโอ้ทรมานปวดหลังปวดแข้งปวดขาไม่ต้องมาพูด เอามาเป็นเครื่องกั้นทำไม
สาธุค่ะ
เห็นไหมพระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว เข้าใจอย่างนี้
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
ประกอบด้วยความเป็นผู้มีกิเลสเป็นเครื่องกั้น โอ้มีกิเลสเยอะเห็นอะไรก็อยากไปหมดตัณหาก็มาคอยกระซิบ ราคะโทสะโมหะโอ้มาเยอะแยะ มีความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวเอามาเป็นเครื่องกั้นตัวเองหมดเลยเรื่องของกรรมเรื่องของกิเลสเรื่องของวิบาก เห็นไหมครับ แล้วจะบรรลุธรรมได้ไง ก็เป็นผู้ไม่มีศรัทธาเพราะนั้นปากก็มีศรัทธาแต่ศรัทธามันไม่มั่นคงมันงอนแง่น เห็นไหม
คอนแคนสาธุค่ะท่าน
คอนแคนไปหมดเลยไม่ได้เรื่อง ก็จึงเป็นผู้ที่ไม่มีฉันทะ ในความพอใจที่ตัวเองควรจะได้ แล้วก็แผลบไปโน่นแล้วก็แผลบไปนี่ไปหาอาจารย์องค์นู้นไปหาอาจารย์องค์นี้มันไม่จบหรอกชีวิตนี้ จึงเป็นผู้ที่มีปัญญาสาม ไม่สามารถเข้าสู่
สาธุค่ะ
ปัญญาที่พระองค์ทรงตรัสในสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเพื่อเข้าสู่สัมปชัญญะที่ถูกต้องได้ เห็นไหมครับเพราะนั้นทุกอย่างก็ต้องตรงกันข้ามกัน เห็นไหม ตรงกันข้ามกันท่านก็จะเข้าสู่ระบบที่พระองค์ทรงตรัสได้ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาก้าวลงสู่ พระอริยะได้ในพระสูตร เข้าใจยัง
สาธุค่ะ
เห็นไหมของง่ายๆทำกันยากหมด เพราะฉะนั้นในตามที่พระองค์ทรงตรัส
สาธุค่ะ
อาวรณตาสูตรก็คือตามรอยพระธรรมของพระองค์ พระสัทธรรมนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นในธรรมอุปการก็ต้องเป็นผู้ ไม่ควรเพื่อที่ก้าวลงสู่ ในธรรมของพระองค์ ถ้าใคร ทำถูกต้องก็จะก้าวลงได้ ในพระสัทธรรมหกประการก็คืออะไร เป็นผู้ไม่ฆ่ามารดาไม่ฆ่าบิดา ใช่ไหมไม่ฆ่าพระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่ทำให้พระโลหิตของพระองค์พ่อ ก็คือมี ความเจ็บปวดเล็กน้อยหรือมีเลือดซิบๆพวกนี้เราก็ไม่ได้ทำกันแล้ว เพราะไม่ใช่สมัยแล้ว เป็นผู้ที่ทำให้สงฆ์แตกแยกเราก็ไม่ทำกันใช่ไหม
สาธุค่ะไม่เคยเลยค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายเป็นผู้มีปัญญาตามใบ้บ้าน้ำลายอันนี้เยอะเลย เห็นไหมไม่ได้เข้ามาเดินมรรคแต่อวดตัวส่งพระสูตร เดินมรรคมาหน่อยส่งพระสูตรให้คนนู้นคนนี้ ทั้งที่ยังไม่มีปัญญายังไม่มีหน้าที่ แต่ส่งให้คนนู้นคนนี้ มันจึงเป็นพวกปัญญาตาม คิดอะไรทำอะไรจึงผิด
สาธุค่ะท่านอาจารย์
ครูบาอาจารย์ก็เบรกตั้งแต่แรกแล้ว
อันนี้เยอะมากค่ะ
ไม่ให้ดู YouTube ก็ไปดู ไม่ให้ดูเฟซก็ไปดู เห็นไหม ทำไมต้องไปส่องเฟซก็ไปดูเนี่ยจึงเกิดปัญญาตามนี่ไง เป็นผู้ใบ้บ้าน้ำลาย อยากจะคุยอยากจะสอนอยากจะบอกคนอื่นว่าอย่างนู้นอย่างนี้ชวนคนโน้นคนนี้ ตัวเองยังทำไม่ได้เลย เห็นยัง เนี่ยข้อเนี้ยเป็นข้อที่ทำร้ายตัวเองแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุดพฤติกรรมนี้ ยกเว้นว่าใครเขาอยากจะมาปฏิบัติก็ส่ง อธิบายแล้วก็บอกให้ครูบาอาจารย์ ดำเนินการไม่ใช่ตัวเองไปสอนเองบอกเองโดยไม่รู้ตัว มันก็จะเกิดกรรม จึงไม่สามารถที่จะ เข้าสู่พระสัทธรรมพระองค์ได้อย่างสบายๆชิวๆจึงเป็นผู้ที่ไม่สามารถก้าวลงสู่ ความถูกต้องในระบบได้ จึงสอนแล้วสอนอีกบอกแล้วสอนอีกบอกแล้วบอกอีกสร้างวิบากกรรมโดยไม่รู้ตัว สร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว สร้างกิเลสโดยไม่รู้ตัวเข้าใจยัง
สาธุค่ะท่านอาจารย์ หลายมากเลยค่ะข้อสุดท้ายนี้ค่ะท่านอาจารย์
ก็โดยไม่รู้ไง
เอาตัวเองให้รอดก่อนค่ะท่านอาจารย์
เอาตัวเองให้รอดก่อน แต่มาทำเป็นเก่งแล้วเป็นอวดรู้เยอะแยะไปหมดถึงบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน
ค่ะ
ตัวเองยังไม่รอดยังไม่ได้บรรลุธรรมไปสอนคนอื่นมาได้ไง ใช่ไหม เพราะนั้นก็มีอะไรก็ เรียนให้ครูบาอาจารย์ทราบส่งมาครูบาอาจารย์ก็พิจารณาเป็นรายๆไป ไม่ต้องแหมเพิ่มมาปุ๊บก็ส่งพระสูตรบอกคนนู้นบอกคนนี้ เก่งไปหมด ใช่ไหม พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
นะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ก็สร้างความเพียรต่อไปค่ะท่านอาจารย์ สาธุค่ะ
นะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาต ใช้เวลากับท่านพิกุลสารยาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบแทบเท้าค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับท่านพิกุลสารยาผู้ บรรลุธรรมในระดับ อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะนะครับ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ